เด้อหลวงพระบางเด้
ยัง เนาะสบายดี
อ พี่น้องเด้อ
ฮอดตาดกวางซีเลยเด้อแขวงหลวงพระบางเด้อ
สบายดีทุกคนเด้อสบายดีทุกคนสิพาไปเที่ยว
กำลังอ่า ขี่รถเนาะรถยังก็อันนี้
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าเด้อโอ้ยก็เที่ยวสุดท้ายเด้อนะนี่ไปกับหัวหน้าเลยนี่
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าไปเมืองงามต้องการต้องสี
สบายดีสบายดีสบายดีเด้อทางหลังเด้อนึกว่าอัดท้ายเนาะพวกเราเนาะ
หัวหน้าต้องไปน้ำหลัง เอากับหัวห้องหัวหน้า
เลยมาเลยมาเลยมา
ขี่รถไฟฟ้าขึ้นไปเที่ยวตาดกวางซีเนาะอยู่หลวงพระบางเด้อพี่น้องมาเที่ยวนำกันเด้อสิพาไปเที่ยวเด้
เด้อมา มาเด้อเบิ่งวิวเด้อวิวงามๆเด้อ
อ
การรถตรงงามการการรุมไม้
สบายดีสบายดี
โอ้ยมันขี่รถเลยเนาะงามอืม
ไม่ค่ะ มันก็ซ้ำเฮาวางหันแหละเฮาก็ย่างลงมา
เนาะเราก็เคยย่างอยู่โอ้ย
ฝนตก
อานา
ธรรมชาติงามพี่น้องเอ้ย
อ่าจังหวะขึ้นไปนี่เอาวง
เฮา
รถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้
เฮาบ่ได้ลงมาฮอดพี่
อ
สบายดีสบายดี
ไหนบ่จอดบ่เจ้าอยู่เทิง
ให้ให้เหรอวะ
สบายดีสบายดี
ไอ้ไอ้
นี่ลูกวงต้องสบายดีมื้อนี้
อ่าสบายดีสบายดีอันนี้ญี่ปุ่น
เออ
หรือว่าหลายประเทศเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ย
สบายดีสบายดี
มาเด้
กูกูนี่กันมันตายเกิดมาแหละจืดกูจะตาย
อ
บริษัทยังซ้อนแต่บังกะลาม
กูอยากกูอยากตายเกิดมาแล้วกูบ่จืดกูเอง
ลูกชายว่างามงามเนาะ
มาแล้ว
เออ
เออ
สามคนเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล หล่อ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 
บ่ได้แนมทางเทิงดอกแนมแต่ทางลุ่มขึ้นไป สนใจเพิ่นแล้วบัดนี้เขาเศร้าสนใจเพิ่น
คือคือกันนั่นแหละไปจะดีแหละ
มานำกันเด้อ
เส้น
ไปว่า
มาเที่ยวเด้อ
ทางขึ้นก็มี
กำลังสิขึ้นตาดกวางซีเด้อ
มีเฮือนมีซานพี่น้อง มีเฮือนเขาเจ้าตั้งไว้ตามแคมทางนี่ขึ้นไปหาดกวาง
นักเป็นจักรักหัวหน้ากับบอกเลย
บ่เอากำคือเมื่อยกินแล้วบังกะลามกัน
ซีพี่น้อง
ไปซื้อปี้ไปซื้อปี้ผู้ขายปี้จนงง
จักรัก จักรัก อ้าว
เฮ้อเราอะร้อยสามสิบ
อ้าวสวัสดีเด้อเพิ่นบ่ตอบซ้ำบ๊ายบายสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วบายเด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮือนซานบ้านช่องเขาเจ้าก็ตั้งแคมทางนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วมึงบ่มีบ่น้ำยาน่ะ
คอยทาง
ตื่มเต็มตื่มพอหันเท่าไหร่
งามเลย
ตื่มโลด
พามาทชมเด้อพี่น้องเด้อมาชมนำข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตื่มแล้วมันแล้วให้กูนั่งเรียกมันมันมัน
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
หัวใส น้ำยาน่ะ
เพิ่นเด้อมีแต่ผู้เฒ่า
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วขายเครื่องขายของก็มีครบสุดพี่น้องเอ้ยรถไฟฟ้าพี่น้องนี่เป็นรถเป็นรถอยู่
ไกล ถ้ามึงตื่มเขามันก็หมดคือเก่า
สะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อมาก็บ่ได้ย่างเด้อพี่น้องขี่รถมาโลด
มึงอัดลมมึงอัดลมเขาเบิ้งแหละมันมันมัน
ว้าย
ไป
มัน
ของอยู่ของขายเขาเจ้าขายนี่ก็หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยหลายอันหลายแนว
ไก่ฮี่ก็มี
มีครบสุดเลย มีมะพร้าวมะล้างมีกุ้งมีหยังพี่น้องเอ้ย
ไปไปยังยัง
เขาลงมาจะเวเวลาอยู่เทิงเหลือห้าโมง
ป๊าด พี่น้องพี่น้องขึ้นมานำกันเด้อพี่น้องเด้อขายเสื้อผ้าหน้าแพรมีครบสุด
หาโมงเป็นปิดแล้วเราสิบ่เห็นหยังบัดนี้เราไปเบิ่งตามน้ำตกมันก็งามเด้มันยังเห็น
มานำข่อยเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปเด้อ
อันนี้คือว่าโชคดีที่สุดเราได้ว่านี่เรากั้นใจบ่ได้ตรงนี้เห็นน่ะ
เข้ามาเลย
เออมัก
อันไปอันนั้นเขา
แน่จบบ่ว่านั่นมันจน
เอาไปคนเดียวก็ได้
ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่อยู่เนี่ย
สบายดีสบายด
หัวหน้า
ี
อยู่นี่แหละจากกรุงศรี
โดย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  กำเอิญ
ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง
ธรรมชาติล้วนๆเย็นดีเด้อ เย็นดีเย็นดี
ใส่เวลาอยู่ในรถไลใส่เวลาในรถ
บ่ งามธรรมชาติเย็นดี
เห็นไว้นั่งมอง
เห็น
นั่ง
แนมแนมแนมหนึ่งสองสาม เอา เพราะแหละว่าให้ไปทางนี้ขึ้นทางนี้ออกทางพุทธ สิย่างขึ้นภูเห็นยังมันวะ
ผู้น้อยแต่น้อยบ่มีบอลเหียนเนาะ จ้า ทำเกิดบ่ว่า
ไปนั่งใหม่เลย
นั่นเลย เรื่องเลี้ยวหาอยู่ เอา มันไม่ได้ เดี๋ยวไปแยกบ่ออก
โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ยสุ่มเย็น บรรยากาศดีดี มีน้ำไหล
โอ้นี่เห็นมันต้นไม้ใหญ่อยู่
ฝรั่ง
ฮอดแล้วพี่น้อง ว่าน้ำตกตาดตัวนี้พี่น้องเอ้ย
นี่มันอันนี้นะไปทางคุณนะ
มันมีตัวสูงๆก็มีนะเห็น ได้ทางเหนือ
ร่มรื่นพี่น้องเอ้ย น้ำตกตาดกวางซีฮอดแล้วพี่น้อง ธรรมชาติสวยงาม คนท่องเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ธรรมชาติสวยงาม
ฮะ อ้าว แล้วยังบ่เห็น บ่เห็นยังนะ เห็นแต่แก้วเบียร์เนาะ
คือว่าอะไรเนาะ ต้นไม้พิเศษ สูงใหญ่มาก ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี เย็นสำแอพี่น้องเอ้ย คนท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้อง ไปเรื่อยๆตามมาเด้อพี่น้องเด้อตามมาตามมาสิพาชมพาชม สวยงามพี่น้องเอ้ย น้ำใสไหลเย็นพี่น้อง ตาดกวางซี อยู่แขวงหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาชมเด้อพี่น้อง
อันนี้คุณค่าเด้อ
มาเด้อมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวเด้อ เพิ่นจัดแจงบ่อนสถานที่ท่องเที่ยว สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปกันเลยไปกันเลย
ถ่ายเอาทางหลังอย่ามาเก็บตกเด้อ
ต้นไม้ใหญ่ว้ายสุดยอดเลย
โอ้ บ่ค่ะ บ่ได้
ธรรมชาติล้วนๆ
บ่นั่งก็นั่งมืดมือบัด
ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาชมเด้อพี่น้อง มีแต่ป่าแต่ดง สวยงามพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆพี่น้อง งามบ่งามบ่ แนมลงหลุมพี่น้องตัวนี้ ตกเป็นสั้นเป็นสั้นลงมาพี่น้อง สวยงามหลาย
โอ้ยตกลงหาเมื่อเด้อสบายแท้
สวยงามพี่น้อง สูงสูงหลายพี่น้อง ตกจากบนสูงเนี่ยระยะวางบางเศร้าเมตรพี่น้องเอ้ย
เห็นเห็นเห็นเออเห็นจากอยู่ เกียดไว้จะถ่าย
ชมกันเลยพี่น้องชมกันเลยชมกันเลย มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วชมกันเด้อ ชมนำเด้อพี่น้องเด้อตาดกวางซี หลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อชมแล้วแล้วสิลงแล้วบัดนี้สิลงแล้ว มีกวางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อกวางใหญ่กวางใหญ่พี่น้องนี่กวางใหญ่ ฮู้ฮู้กวางก็ได้
อยู่นะคะก็ขึ้นมาบ่
ฮู้หลายพี่น้อง จุ๊บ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 
ยามือแรง
มันเด้อพี่น้องเด้อมาเถียงกันเด้อพี่น้อง ขี่รถไฟฟ้าขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่กว้างขวางพี่น้องเอ้ยร่มรื่นดีพี่น้องเอ้ย ซ้ำอยู่ในห้องแอร์พี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาหลายพี่น้องเด้อพี่น้อง มาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อชมนำกันเด้อ ต้นไม้ต้นหญ้านี่คือต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ป่าดงพงไพร สุดยอดเลย ตาดกวางซีพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวน่าท่องเที่ยวพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง สิกลับลงแล้วบัดนี้ชมแล้วสิกลับลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่เย็นเย็น มีแต่ป่าไม้ เป็นบ่อนท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งของแขวงหลวงพระบางพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาหลาย มากับขบวน Mae ath นี่สามคันรถเลยพี่น้อง มาท่องเที่ยวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆมีก็มีพี่น้องเอ้ยมีอยู่แถวนั้นเนาะทางลงตัวนี้พี่น้องเป็นทางลงเป็นวินเป็นวอก็มานั่นพี่น้องเอ้ย Mae ath นะเมารถพี่น้องโอ้ยหักแต่หักแต่นะขอโทษอนุญาตเมาทางพี่น้องทางมาน้ำพุละอิดละเอียวโอ้ยสุดยอดเลยเกือบเกือบสิบ่รอดพี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย